มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ ชาววันจันทร์คุณได้ไพ่ Lover ค่ะ ทางเลือกที่ต้องตัดสินใจ ไม่ว่าวันนี้ จะเป็นเรื่องการงานความรัก หรือว่าสิ่งที่คุณทำการดำเนินชีวิต มันมีอะไรหลายๆอย่าง เข้ามาในเวลาเดียวกัน ซึ่งคุณก็ต้องเลือก เราก็สองมือเนาะ สองมือสองเท้า บางครั้งจะทำอะไรทุกอย่าง ในเวลาเดียวกันก็เป็นไปได้ยาก คุณจะต้องเลือกแล้วว่าจะอันไหนสำคัญจำเป็นที่จะต้องทำก่อน ซึ่งไม่มีปัญหาสำหรับคนเก่งอย่างคุณนะคะ ทางเลือกที่ต้องตัดสินใจ แค่คุณรู้ว่า สิ่งไหนจำเป็นแล้วก็สำคัญ เท่านั้นเองค่ะ ด้านความรัก Lover นี่จะเกี่ยวข้องกับความรักแน่นอน ถ้าคนโสดนะคะ คุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าสองคน แล้วคุณก็ชอบทุกคนอย่างนี้นะคะ ก็ ก็ คุยไปทั้งสองคนตามสัญลักษณ์หน้าไพ่บอก ยังไม่เลือกใคร ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ความรักราบรื่นแน่นอน ถ้าคุณรักเดียวใจเดียวนะคะ ให้พลังงานดีๆค่ะ เกี่ยวกับความรัก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ คุณได้ไพ่สิบดาบ ดาบทั้งหมดได้ปักลง เรียกว่าวันนี้ คุณได้ผ่านจุดวิกฤตของชีวิตเรียบร้อยแล้ว ผ่านบททดสอบที่หนักหนาสาหัสได้แล้ว คือชีวิตที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ ไม่มีอะไรจะหนักแล้วนะคะ ปัญหาหนักๆมันได้จบสิ้น วันนี้คือวัน อิสระเสรีภาพของคุณ ชัยชนะของคุณ เรียกว่าผ่านบททดสอบของปัญหาไปได้ คุณเป็นคนเก่ง เก่งที่จะอยู่ในโลกนี้แบบ รู้ทุกปัญหา ฉันแก้ไขได้หมด ไม่มีอะไรจะมาทำร้ายฉันได้ สุดยอดมากๆนะคะ ดาบคืออุปสรรคปัญหา อารมณ์ต่างๆ อารมณ์หงุดหงิดแปรปรวน คือสิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหลายนี่คือดาบ สิบดาบนี้คือที่สุดแล้ว คุณผ่านมาหมดแล้ว แล้วคุณก็ชนะมาหมดแล้วนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวค่ะ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่เมจิเชียนค่ะ ไพ่ผู้วิเศษ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความสามารถโดดเด่น เรียกว่า มี มีความสามารถเฉพาะตัว เก่ง เฉลียวฉลาด แก้ปัญหาได้เก่ง แล้วก็ มี ซิกเซนส์ด้วยค่ะ คุณน่ะ มีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างจากคนทั่วไป ซึ่งคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ชอบอะไรแล้ว คุณสามารถเรียนรู้สิ่งนั้นได้ แบบรวดเร็ว แล้วก็ต่อให้คุณไม่ได้ร่ำเรียนมา คุณก็สามารถทำได้ ถ้าคุณชอบและก็สนใจ เป็นวันที่คุณโชคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรัก โชคลาภ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณแก้ไขได้อย่างง่ายดายวันนี้ เป็นวันเยี่ยมยอดของชาววันจันทร์จริงๆนะคะ บางคนอาจมีโชคค่ะ ยี่สิบเก้า นะคะ ธันวาคม ชาววันจันทร์คุณได้ไพ่ Temperance วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนปรับ เพื่อให้ <laughs> เพื่อให้อยู่ในทางสายกลาง เพื่อให้เกิดความสมดุล ปรับ เพื่อให้ อยู่รอด การปรับตัวนะคะ ถ้าเกี่ยวกับความรัก ก็ปรับทั้งสองฝ่าย อันไหนควรถอย อันไหนควรตกลงกัน เรียกว่า ใจเขาใจเราค่ะ ด้านการงานคุณก็สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ คุณอยู่ในช่วงที่ ปรับตัวได้แล้ว แล้วก็ จะอยู่ต่อไปได้อีก เพราะคุณมีความสามารถในการปรับตัวอย่างนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีค่ะ ให้พลังงานดีๆแก่ชาววันจันทร์นะคะ มนุษย์เราอยู่รอดได้จนถึงวันนี้ ก็เพราะเรารู้จักปรับตัวค่ะ ไม่ว่าจะร้อนจะหนาว จะอยู่ดินแดนหิมะ อยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ อุณหภูมิแค่ไหน มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะรู้จักปรับตัวนี่แหละค่ะ สามสิบธันวาคมนะคะ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่ราชินีถ้วย งานด้านบริการจะโดดเด่นมากๆค่ะ จะได้ตำแหน่งที่มั่นคง และคุณสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข งานบริการต่างๆนะคะ เป็นไพ่ที่บอกสัญลักษณ์ถึง การ มีเซนส์ การบวงสรวงบูชา การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วได้รับความสำเร็จค่ะ คุณเป็นคนใจดีนะคะ มีเมตตา ความสำเร็จของคุณส่วนหนึ่งก็คือ คุณมีความดี จิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ มี สิ่งดีๆมอบให้ผู้อื่น เต็มใจที่จะทำงาน เต็มใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะในหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ หน้าที่ของ ลูกน้องหรือเจ้านาย หรือเจ้าของกิจการ คุณรับหน้าที่อะไร ชาววันจันทร์คุณทำได้ดีมากๆ นี่เป็น ตำแหน่งงานเยี่ยมยอดของคุณนะคะ สามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่สี่ถ้วย ทุกความไม่พอใจจะนำมาซึ่งความทุกข์ ไพ่ไม่ได้ดังใจค่ะ วันนี้ จะอารมณ์เซ็งเบื่อหน่าย เพราะมันไม่ได้ดังใจคุณ ไม่ว่าจะอะไรนะคะวันนี้ ถ้วยจะหมายถึง สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณพอใจ มันยังไม่เต็มร้อยนะคะ มันยังได้ไม่ครบ หรือว่า สวยยังไม่เต็มที่ ยังไม่เป๊ะสำหรับคุณ ยังไม่ถูกใจคุณ ยังขาดอยู่นิดหน่อยอย่างนี้นะคะเป็นอารมณ์แบบนั้น ถ้าเป็นความรักก็ เขาไม่ได้ดั่งใจคุณเลย อย่างนี้นะคะ แก้ไขโดยการ วันนี้ ให้นึกถึงสิ่งดีที่เรามีอยู่ วันนี้เรามีคนรัก ก็ดีแล้วดีกว่าอยู่คนเดียว เขาก็ไม่ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็คงไม่ถูกใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะที่เรามีคนรักมีคู่รักแต่ถ้าเราไม่มี ก็ให้พอใจ ในชีวิต ของความเป็นโสด คนที่ดีคนที่ใช่ยังมาไม่ถึงอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะชาววันจันทร์ พลังงานนี้เป็นภาพรวม แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ อยากจะขออภัยสำหรับผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ที่เสียงแม่หมอเบา มีคอมเมนต์มาบอกว่าเสียงเบามาก จนไม่อยากฟัง <laughs> แม่หมอตกใจเลยค่ะ ขออภัยมากๆนะคะแม่หมอสั่งไมค์มาสองรอบแล้ว จะพยายามปรับปรุง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติชมมาได้นะคะ ถ้าถูกใจ ชอบใจ ก็เจอกันปีหน้านะคะอย่าลืมติดตามแม่หมอด้วยขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ